นิทานเรื่องท้องทะเลสดใส ในท้องทะเลลึกที่เต็มไปด้วยสิ่งมีชีวิตหลากหลายชนิด มีลูกปูตัวหนึ่ง ชื่อว่า แครบ แครบเป็นลูกปูที่ขยันขันแข็งและมีความอดทนสูง มันมีความฝันอยากจะทำงานเพื่อดูแลหอยมุกที่มีค่ามากที่สุดในท้องทะเล แคลปอาศัยอยู่กับแม่ปูและพี่น้องหลายตัว ในถ้ำที่ซ่อนตัวอยู่ในแนวปะการัง ทุกๆวัน แคลปจะออกไปหาอาหารและทำความสะอาดบ้านของมันอย่างขยันขันแข็ง แคลป เจ้าต้องการอะไรเป็นพิเศษ แม่ปูถามด้วยความสงสัย แม่ ฉันอยากทำงานเพื่อเลี้ยงดูหอยมุก ฉันอยากดูแลมันและทำให้มันเติบโต แคลปตอบด้วยความมุ่งมั่น เจ้ามีความฝันที่ดีมาก แคลป ขยันและอดทนเข้าไว้ เจ้าจะทำสำเร็จได้ แม่ปูกล่าวให้กำลังใจ วันหนึ่ง ขณะที่แคลปกำลังหาอาหารในแนวปะการัง มันพบกับหอยมุกตัวหนึ่ง ชื่อว่า เพอร์ เพอร์เป็นหอยมุกที่สวยงามและมีค่ามาก แต่มันกลับอ่อนแอและต้องการการดูแล สวัสดีเพอร์ ฉันชื่อแคลป ฉันอยากจะดูแลเจ้า แคลปกล่าว ขอบคุณมากนะแคลป ฉันต้องการความช่วยเหลือจริงๆ ฉันอ่อนแอและฉันต้องการการดูแล เพอร์ตอบด้วยเสียงอ่อนโยน แคลปตัดสินใจว่าจะทำงานเพื่อดูแลเพอให้ดีที่สุด มันเริ่มต้นด้วยการทำความสะอาดและหาอาหารมาให้เพอทุกวัน การดูแลเพอไม่ใช่เรื่องง่าย แคลปต้องเผชิญกับปัญหาและอุปสรรคมากมาย ไม่ว่าจะเป็นการหาอาหารในท้องทะเลที่ลึก และเต็มไปด้วยอันตราย หรือการป้องกันเพอจากนักล่าที่ต้องการมุ่งร้าย วันหนึ่ง แคลปพบกับปลาหมึกตัวใหญ่ ชื่อว่า ฮอกกี้ ที่กำลังหาอาหารอยู่ในแนวปะการัง แคลป เจ้ามาทำอะไรที่นี่ ฮอกกี้ถาม ฉันกำลังมาหาอาหารให้เพอ หอยมุกที่ฉันดูแล แคลปตอบ ข้าจะช่วยเจ้า ข้ารู้ว่าเจ้าขยันและอดทนมาก ข้าจะช่วยหาอาหารมาให้เพอ ฮอกกี้กล่าว แคลปและฮอกกี้เริ่มทำงานร่วมกันเพื่อหาอาหารและดูแลเพอ ในขณะที่พวกเขากำลังทำงาน พวกเขาได้พบกับปลาดาว ชื่อว่า สตารี่ ที่กำลังหาที่พักพิงในแนวปะการัง เฮ้ แคลปและฮอกกี้ เจ้าทั้งสองกำลังทำอะไร สตารี่ถาม เรากำลังหาอาหารและดูแลเพอร์หอยมุกที่อ่อนแอ แคลปตอบ ข้าจะช่วยเจ้า ข้ารู้ว่าเจ้าขยันและอดทนมาก ข้าจะช่วยหาอาหารมาให้เพอร์ สตารี่กล่าว แคลป ฮอกกี้ และสตารี่ทำงานร่วมกันอย่างขยันขันแข็งและอดทน เพอร์เริ่มเติบโตและแข็งแรงขึ้น พวกเขารู้สึกภูมิใจในความสำเร็จที่ได้ทำร่วมกัน ขอบคุณทุกคนที่ช่วยฉัน ฉันไม่สามารถทำได้หากไม่มีพวกเจ้า เพอร์กล่าวด้วยน้ำเสียงซาบซึ้ง เจ้าทำได้ดีมาก แคลป เจ้าพิสูจน์ให้เห็นว่าความขยันและความอดทนสามารถเอาชนะทุกอุปสรรคได้ ฮอกกี้กล่าว เราทุกคนทำได้ดี ขอบคุณที่ทุกคนช่วยกัน แคลปตอบด้วยความซาบซึ้ง คติสอนใจที่ได้จากนิทานเรื่องนี้ จากเหตุการณ์นี้ แคลปได้เรียนรู้ว่า ความขยันและความอดทน เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดในการทำงานและการเผชิญหน้ากับอุปสรรค ไม่ว่าจะมีความยากลำบากเพียงใด หากเรามีความมุ่งมั่น และไม่ยอมแพ้ เราจะสามารถผ่านพ้นอุปสรรคได้เสมอ ความขยันและความอดทน เป็นสิ่งที่ทำให้เราสามารถเอาชนะอุปสรรคและเติบโตได้ ไม่ว่าจะมีความยากลำบากเพียงใด หากเราไม่ยอมแพ้ เราจะสามารถผ่านพ้นไปได้ จากนั้น แครปและเพื่อนๆ ต่างก็ใช้ชีวิตอยู่ในท้องทะเลอย่างมีความสุข และขยันขันแข็งตลอดไป